หมายค้น มาตรา หกสิบเก้า เหตุที่จะออกหมายค้นได้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้อง หรือพิจารณา เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าได้ใช้ หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด เพื่อพบและช่วยบุคคลซึ่งได้ถูกหน่วงเหนี่ยว หรือกักขังโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เพื่อพบบุคคลซึ่งมีหมายให้จับสเพื่อพบและยึดสิ่งของตามคำพิพากษา หรือตามคำสั่งศาลในกรณีที่จะพบหรือจะยึดโดยวิธีอื่นไม่ได้แล้ว เหตุที่จะออกหมายค้นมี ห้า เหตุ ฎีกาที่ หกแปดหกสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปวิอา มาตรา หกสิบเก้า อนุมาตรา หนึ่ง บัญญัติถึงเหตุที่ศาลจะออกหมายค้นไว้ว่าเพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา ดังนั้นในกรณีที่ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาต่อศาลเองและคดีดังกล่าวมีการไต่สวนมูลฟ้องหากราษฎรผู้เป็นโจทก์มีความจำเป็นต้องการค้นหาสิ่งของซึ่งอยู่ในความครอบครองของผู้อื่นเพื่อจะนำมาเป็นพยานหลักฐานประกอบการไต่สวนมูลฟ้องคดีของตนก็ชอบที่จะยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายค้นเพื่อพบและยึดสิ่งของดังกล่าวตามบทบัญญัติข้างต้นได้หาใช่เป็นอำนาจของพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจโดยเฉพาะที่จะร้องขอให้ศาลออกหมายค้นตามที่บัญญัติไว้ในปวิอามาตรา ห้าสิบเก้า ฎีกาที่ สามห้าเจ็ดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่จะดำเนินการค้นร้อยตำรวจเอกพอขอความยินยอมจากเจ้าของบ้านรวมทั้งจำเลยและชาวผู้อาศัยอยู่ในบ้านก่อนแล้วจำเลยเป็นผู้นำการค้นด้วยตนเองการค้นจึงกระทำขึ้นโดยอาศัยอำนาจความยินยอมจากผู้เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุรวมทั้งจำเลยและชอผู้อยู่อาศัยในบ้านที่เกิดเหตุเมื่อไม่ปรากฏว่าร้อยตำรวจเอกพอได้ขู่เข็นหรือหลอกลวงให้ทจำเลยและชอให้ความยินยอมในการค้นแม้การค้นจะกระทำลงโดยไม่มีหมายค้นที่ออกโดยศาลอนุญาตให้ค้นได้ก็หาได้เป็นการค้นโดยมิชอบและฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ